สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ เจอกันกับครูวัฒสันต์แสงจันดานะครับ คุณครูวัฒสันต์แสงจันดานี้มาสอนรายวิชาศิลปะนะครับ ของนักเรียนชั้นป .สี่ ของเรานะครับ ทีนี้นะครับเรานะครับจะต้องเรียนในรายวิชาศิลปะในเทอมที่หนึ่งนะครับทัศนศิลป์กับคุณครูวัฒสันต์แสงจันดานะครับ หรือครูนพนะครับ หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแต่ก่อนที่เราอยู่ห้องป สามทับหก สามทับเจ็ด บางคนนะครับครูเคยเข้าไปสอนเราแล้วนะครับ ตอนที่คุณครูประจำชั้นเราไม่อยู่นะครับ แต่ทีนี้เราขึ้นป .สี่ มาหลายๆคนนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับครูยังไม่ได้เคยเข้าไปสอนเรา ในรายวิชาศิลปะนี้นะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับครูก็จะมาทักทายกับเราก่อนนะครับ ถ้าหากว่ามีมีการซูมนะครับ มีการสอนสดหรือซูมนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในชั่วโมงนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงในหัวข้อที่ครูต้องได้หยิบยกแล้วก็ได้สอนเรานะครับ ในเทอมนี้เราจะเรียนไปด้วยกันทั้งหมดสองหน่วยนะครับ นักเรียน ซึ่งในวิชาศิลปะนี้จะเน้นในทางการปฏิบัตินะครับ จะให้นักเรียนได้วาดภาพ แล้วก็ปฏิบัติในการวาดภาพ โดยในลักษณะของหนึ่งสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะครับ ก็คือสมุดวาดเขียนเล่มเล็กนะครับ แล้วก็สีไม้นะครับ สีน้ำจะเป็นเทอมที่สอง เดี๋ยวเราจะมาเรียนกัน ถ้าหากว่าเราอยู่ในชั่วโมงการเรียนนะครับ ก็จะให้เราปฏิบัติแล้วครูก็จะพาเราทำนะครับ งานปฏิบัติเกี่ยวข้องกับศิลปะ เราเคยเรียนศิลปะกับครูจีแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในเทอมนี้นะครับ เราขึ้นป .สี่ เราก็จะมาเจอกันกับครูนะครับ คุณครูวัฒสันต์แสงจินดา ในหน่วยที่หนึ่งนี้ทุกคนไปดูก่อนนะครับ ในหน่วยที่หนึ่งนี้ในชั่วโมงนี้เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเส้น ซึ่งในหน่วยที่หนึ่งเกี่ยวข้องกับการมองเห็นคิดเป็นทำได้ ในหน่วยที่สองจะเป็นลักษณะของสีอุ่นกับสีเย็นนะครับ สีในวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นมีลักษณะแบบไหน แล้วเราจะนำภาพเหล่านั้นล่ะ มาประกอบเป็นภาพหรือแม้แต่ลักษณะของการเขียนรูปร่าง การแบ่งในลักษณะของ ทิวทัศน์หรือ ภาพเหมือนจริง หรือลักษณะของการแรงเงาระยะของภาพ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงหนึ่งจะเรียนรู้เกี่ยวกับเส้น ลักษณะของเส้นมีความหมายแบบไหน แล้วก็รูปร่างนะครับ การจัดระยะภาพ การจัดระยะสี น้ำหนักเบา น้ำหนัก ลักษณะของการใส่รูปเส้นต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในหน่วยที่หนึ่งสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้น รูปร่าง แล้วก็สีที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับ แล้วก็พื้นผิวพื้นที่ว่างในต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นักเรียนครับ ในส่วนที่ครูจะหยิบยกให้เราได้ดูนี้นะครับ แล้วก็ในชั่วโมงนี้ นำไปทำนะครับนำไปทำในสมุดวาดเขียนแต่ในชั่วโมงนี้นะครับให้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการและทฤษฎีกันก่อนว่าเรื่องเส้นนี่นะครับในหน่วยที่หนึ่ง มีอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับว่าสิ่งที่เราจะต้องนำไปใช้ในการปฏิบัติเราจะต้องไปปฏิบัติแบบไหนในชั่วโมงต่อไปครูก็จะพามามาวาดนะครับเดี๋ยวครูจะพาวาดว่าในลักษณะของการจัดภาพให้สวยงามหลังจากที่เราเคยวาดภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะทิวทัศน์หรือการจัดองค์ประกอบต่างๆลองมาเรียนรู้กันว่าเรื่องของเส้นในหน่วยที่หนึ่งเลยจุดประสงค์ที่ครูจะ หยิบยกแล้วก็เก็บคะแนนนะครับในหัวข้อนี้สิบคะแนนมาจากส่วนไหนนะครับซึ่งในรายวิชาศิลปะนี้นะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรานะครับที่เราจะต้องผ่านตัวชี้วัดนะครับหนังสือเล่มเล็กๆอยู่ด้านนี้นะครับนักเรียนครับถ้าหากว่าเราเปิดภาคเรียนมานะครับเดี๋ยวครูจะเอาหนังสือเล่มนี้นะครับให้กับเรานะครับจะเป็นหนังสือที่เราใช้เรียนนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีนะครับเดี๋ยวครูจะทำเป็นในลักษณะของ Live Worksheet นะครับให้เราได้ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาฝีมือของเรานะครับ ถ้าหากว่าได้เปิดภาคเรียนมาเราก็จะมาเจอกันแล้วก็มาเริ่มปฏิบัติเกี่ยวกับลักษณะของการวาดภาพต่อไปนะครับเดี๋ยวมาเรียนรู้กันก่อนก่อนที่เราจะไปวาดภาพนะครับในชั่วโมงนี้ให้เราได้รู้ก่อนว่าในส่วนของทฤษฎีหรือแม้แต่ความรู้ที่เราจะต้องนำไปใช้มีอะไร ทุกคนครับ นักเรียนทุกคนนะครับทัศนธาตุแล้วก็เส้นนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับ จุดประสงค์ที่เราต้องผ่านก็คือเราสามารถอธิบายความพลาดหรือแม้แต่การยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะเป็นในลักษณะของการที่เราจะต้องทำข้อสอบหรือแม้แต่ในลักษณะของที่เราจะต้องไปสอบเก็บคะแนนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสามารถสร้างสรรค์ผลงานนี้คือการปฏิบัติให้เราวาดเส้นให้เกิดความรู้สึกเส้นในลักษณะเส้นตรงเส้นขดก้นหอยเส้นโค้งเส้นวงกลมหรือแม้แต่ลักษณะของเส้นทะแยงให้ความรู้สึกแบบไหนทุกคนลองไปดูครับ อ่าครูหยิบยกตรงนี้นะภาพภาพนี้นะครับคือภาพ Starry Night นะครับ Starry Night นะครับผลงานของแวนโกะซึ่งแวนโกะนี่นะครับเป็นจิตรกรนะครับชาวดัตช์นะครับประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อผลงานทางด้านศิลปะหรือแม้แต่ลักษณะประวัติศาสตร์ของศิลปะชาติตะวันตกก็คือฝรั่งนะครับชาติตะวันตกเป็นงานท่านมีศิลปะมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชิ้นนะครับในเวลา สิบ ปีแล้วก็ยังเป็น ภาพที่เกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศภาพนิ่งภาพคนภาพเสมือนจริงนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับอายุของแวนโกนี่ก็อยู่ราวๆประมาณจากสามสิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็มีโรคซึมเศร้านะครับถ้าหากว่ายังไงเดี๋ยวครูจะมาพูดประวัตินะครับให้เราได้ดูแต่ให้เราได้เห็นว่าลักษณะภาพมีลักษณะทั้งเส้นที่เป็นลักษณะเส้นลักษณะวนก้นหอยนะครับขดก้นหอยหรือลักษณะเส้นโค้งหรือแม้แต่ในลักษณะของเส้นตรงนะครับเส้นเหล่านี้นะครับหรือแม้แต่ลักษณะของเส้นปะจุดเส้นเหล่านี้เป็นส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับนักเรียนครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปดูกันก่อนเลยว่าลักษณะเส้นต่างๆให้ความหมายแบบไหน นักเรียนรู้จักเส้นอะไรบ้าง นักเรียนครับ เส้นอะไรบ้างเอ่ยที่เราเคยเห็นที่เราเคยทำนะครับ นักเรียนคิดว่าเส้นนี้เกิดจากอะไร เส้นนี้เกิดจากจุดหนึ่งจุดนะครับ นักเรียนเส้นต่างๆเหล่านี้มีลักษณะความหมายแบบไหน ทุกคนครับเส้นหรือลายนะครับ หมายถึงการนำจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกันนะครับ ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หรือสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขูดการขีด หรือแม้แต่การเขียนนะครับ การลากให้เกิดเป็นเป็นร่องรอย แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกต่ออารมณ์และจิตใจของมนุษย์ เพราะฉะนั้นไปดูเส้นนะครับ ที่มีผลต่อด้านอารมณ์และจิตใจมนุษย์แบบไหนไปดูกันนะ เส้นตรง เด็กๆครับ เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวนอนนี้ให้ความรู้สึกแบบไหนเอ่ย เวลาที่เรามองเอาดูสีแดงนะ เส้นตรงแนวนอนให้ความรู้สึกความรู้สึกแบบกว้างขวาง สงบนิ่ง แล้วก็ราบเรียบนะครับ ถ้าหากว่ามองมองแล้วก็รู้สึกแบบว่าเรียบเรียบกับที่เราเคยเห็นในสิ่งต่างๆ แม้แต่ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะของเส้นตรงแนวนอนนี้ ให้ความรู้สึกแบบสงบนิ่งนะครับ ราบเรียบนะครับ ไม่ยุ่งเหยิง ไม่ซับซ้อนนะครับ ไปดูเส้นต่อไป ลักษณะความหมายของเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวตั้งไม่ว่าจะเป็นเสาไฟหรือแม้แต่เสาลาเสาบ้านนะครับ นั่นนะครับให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงนะครับ เป็นให้ความรู้สึกแบบสูงสง่านะครับ พอเราขีดลงมาปึ๊บนะครับ ให้ความมั่นคงแข็งแรงนะครับ พอเรามองเสร็จปุ๊บเส้นตรงนี้ให้ความรู้สึกแบบมั่นคงแข็งแรงนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นในลักษณะเส้นที่สองเส้นที่สามล่ะ เฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคงไม่แน่นอนมีลักษณะของการเคลื่อนไหวรวดเร็วนะครับ เส้นในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะแนวเฉียงลงไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เส้นเฉียงให้ความรู้สึกไม่มั่นคงนะครับ เคลื่อนไหวนะครับ ไปดูหนึ่งเส้นที่สี่นะครับ เส้นโค้งให้ความรู้สึกอ่อนไหวนะครับ สุภาพอ่อนโยนสบายนุ่มนวลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ภาพลักษณะนี้นะครับ เวลาที่เราไปวาดไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือแม้แต่ในลักษณะของส่วนที่เป็นขวดน้ำหรือแม้แต่ส่วนที่เป็นลักษณะของ พระอาทิตย์นะครับอ่อนโยนสบายนุ่มนวลนะครับ เส้นที่ห้าไปดูกันเลย เส้นที่ห้าคืออะไรเอ่ยเส้นที่ห้าคือให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ทุกคนดูเส้นขดก้นหอยเป็นลักษณะแบบไหนเอ่ยดูลักษณะมึนงงไหม เส้นขดก้นหอยเราก็จะมีลักษณะของการวนเหมือนเขาวงกตแบบนี้เลยนะครับ วน ให้ความรู้สึกนะครับเคลื่อนไหวมึนงงนะครับหรือการขยายตัวนะครับนั่นคือลักษณะของเส้นขดก้นหอยนะครับที่เราจะต้องนำไปใช้ในงานวาดภาพโดยการออกแบบลายเส้นอิสระนะครับจะมีวิธีแบบไหนไปดูกันนะเดี๋ยวดูเส้นก่อนเส้นที่หกครับเส้นที่หกนะครับเส้นฟันปลาครับซิกแซกไปมาด้วย ให้ความรู้สึกแบบไหนรุนแรง หรือสับสนวุ่นวายนะครับเส้นลักษณะนี้นะตื่นเต้นเวลาที่เราไปวาดภาพเราก็เขียนในลักษณะกรอบสี่เหลี่ยมปุ๊บนะครับก็มีในลักษณะของการทะแยงไปมานะครับ ให้ความรู้สึกรุนแรงนะครับตื่นเต้นสับสนวุ่นวายนะครับลักษณะเส้นลักษณะนี้นะต่อไปนะครับต่อไป เส้นต่อไปเส้นปะ ให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่องไม่มั่นคงไม่แน่นอนนะครับอาจจะปะเล็กปะใหญ่ก็ตามนะครับเด็กๆครับเวลาที่เราไปขีดเส้นปะนะครับเหมือนกับ มีสิ่งที่ปะติดปะต่อไม่ต่อเนื่องกันนะครับให้ความรู้สึกไม่มั่นคงนั่นเองนะครับไปดูอันต่อไปเด็กๆครับไปดูอันต่อไปไปดูอันต่อไป ส่วนนี้นะครับเปรียบเทียบเส้นบนลวดลายบนเสื้อครูนะลวดลายบนเสื้อครูเป็นแบบไหน จะเป็นลักษณะของต้นไม้นะครับจะมีทั้งเส้นโค้งด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ลองไปดูเดี๋ยวครูหยิบยกให้เราได้เห็นภาพอยู่ในหน้าจอเลย กิจกรรมสร้างสรรค์นะครับในชั่วโมงนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องไปตอบใน Live Worksheet นะครับก็จะเป็นการโยงลักษณะของความรู้สึกแล้วก็เส้นนะครับ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้จะมีทั้งในลักษณะของการเขียนใบงานของครูในชั่วโมงนี้จะให้เราไปทำใน Live Worksheet นะครับแต่ในชั่วโมงหน้านะครับหลังจากที่เราจะต้องปฏิบัติในการวาดภาพภาพเหล่านี้นะครับเดี๋ยวครูจะมาพาเราทำนะครับโดยการนำเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงอ่าเดี๋ยวครูจะขีดนะตรงนี้ก็จะเป็นเส้นตรงหรือแม้แต่เส้น เส้นอะไรเส้นอะไรเอ่ยครับ เฉียงหรือแม้แต่เส้นขดก้นหอยเส้นโค้งเส้นปะเส้นทะแยงเส้นตรงแนวนอนนะครับเส้นโค้งหรือแม้แต่ลักษณะของเส้นขดก้นหอยที่มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ต่างกันหรือแม้แต่ในลักษณะของเส้นทะแยงนะครับที่มีลักษณะของรู้สึกว่าอันตรายนะครับหรือรู้สึกแบบ ตื่นเต้นนะครับหรือแม้แต่ในลักษณะของเส้นโค้งนะครับวนไปวนมานะครับนี่ก็เป็นลักษณะของเส้นโค้งด้วยนี่ก็เส้นโค้งด้วยนะครับนี่ก็เส้นโค้งด้วยเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนที่เราจะต้องนำมาไม่ว่าจะเป็นประกอบเป็นภาพนะครับประกอบเป็นภาพต่างๆเลยในชั่วโมงนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ ให้เราไปจับคู่นะครับใน Live Worksheet นะครับให้เราจับคู่โดยในลักษณะของการโยงนะครับลักษณะของความรู้สึกแล้วก็เส้นว่าตัวไหนที่ให้ความรู้สึกเส้นตรงให้ความรู้สึกแบบไหนเส้นโค้งให้ความรู้สึกแบบไหนนั่นคือใบงานที่เราต้องไปทำแต่ในภาพกิจกรรมที่เราจะต้องปฏิบัติจะเป็นภาพลักษณะนี้เดี๋ยวในชั่วโมงหน้าครูจะพาเราทำนะครับจะเป็นลักษณะของฉลากความ อารมณ์นะครับ แล้วก็ความรู้สึก ถ้าหากว่าเราอยู่ในชั่วโมงเรียนครูก็หยิบยกขึ้นมาปุ๊บให้เราวาดเป็นเส้น หยิบยกขึ้นมาปุ๊บให้เราวาดเป็นเส้นนะครับ สรุปเลยนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ เด็กๆครับ เส้น เกิดจากการที่เรานำจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกันไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หรือสิ่งที่เกิดจากการขูด ขีด เขียน ราก แล้วก็ทำให้เกิดร่องรอย นะครับทำให้เกิดความรู้สึกต่ออารมณ์แม้แต่จิตใจของมนุษย์ด้วย ดังนั้นนะครับคำคมของศิลปะประจำสัปดาห์นี้นะครับ ศิลปะไม่ได้สอนให้เราวาดรูปเป็นอย่างเดียวนะครับ แต่สอนให้รู้จักใช้ชีวิตด้วย อารมณ์และความรู้สึกที่เราไปเห็นพบเห็นในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในชั่วโมงหน้าบทเรียนครั้งต่อไปจะเกี่ยวข้องกับรูปร่างและรูปทรง สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือ สมุดวาดเขียนและก็ดินสอสีและก็อุปกรณ์วาดเขียนไม่ว่าจะเป็นในลักษณะดินสอนะครับยางลบนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ นี่คือส่วนที่เราจะต้องเตรียมในช่วงหน้าแล้วเจอกันนะครับ ว่าจะมีรูปร่างรูปทรงมีใบงานอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียน ในชั่วโมงนี้อย่าลืมเข้าไปทำ liveworksheet นะครับ liveworksheet นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรจะส่งงานทิศทางไหนช่องทางไหน เดี๋ยวครูจะแจ้งนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ยังไงวันนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับ ได้นำความรู้ในวันนี้ ถ้าหากว่าไม่ทันตรงไหนเราก็กดกดหยุด stop ไว้นะครับ stop ไว้ แล้วทีนี้ก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าลักษณะเส้นที่ครูให้เรานำไปตอบใน liveworksheet นะครับ ก็คือใบงานที่ครูได้ทิ้งโยนลงไปในเว็บนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ที่ให้เราเข้าไปทำนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าไม่ทันหัวข้อไหนกด stop ไว้ก่อนนะครับ กด stop ไว้ก่อน ถ้าหากว่ายังไงนะครับสงสัยยังไง ครูจะทิ้งนะครับลิงก์ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ติดต่อครูหรือแม้แต่ช่องทางในการส่งงานครู เดี๋ยวยังไงพบเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า อย่าลืมทำการบ้านส่ง วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีผู้ปกครอง สวัสดีครับ